Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสลัดเส้นหมี่ค่ะ เป็นสูตรง่ายๆ แต่ว่าอร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมเส้นหมี่แช่น้ำนะคะ ประมาณสัก 3-4 นาที พอครบเวลาให้เราเอาพักใส่ตะแกรงไว้นะคะ ก็ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ไปเตรียมหั่นแตงกันค่ะ จะใช้แตงร้านแตงกวาก็ได้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ในส่วนของแครอทก็ขูดเป็นเส้นๆเลยค่ะ ปริมาณก็กะๆเอาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผักชีไทยค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมค่ะ สำหรับพริกสดนะคะ แนะนำให้ใช้สีแดงเนาะ เพราะว่าต้นหอมกับผักชีมันเขียวแล้วนะคะ ถ้าเราใช้พริกเขียวอีกเดี๋ยว เวลากินนะคะ จะแยกไม่ออกเนาะ เดี๋ยวจะเผ็ดได้นะคะ มะนาวสัก1ชิ้นเล็กเนาะ เตรียมทำน้ำสลัดค่ะ ก็จะมีเนยถั่ว น้ำมะนาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูหมักข้าวหอมมะลินะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ใครสนใจอยากจะลองทานดู ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนใส่ทุกอย่างนะคะ ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันดี ชิมรสชาติดูแล้วก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป จากนั้นเราก็จะไปลวกเส้นหมี่ค่ะ ลวกในขณะที่น้ำเดือดนะ ลวกประมาณสัก1นาทีก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำ แล้วก็นำมาทำเป็นสลัดได้เลยค่ะ นี่คือผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปตามด้วยน้ำสลัดเลยค่ะ จะเรียกว่าเป็นยำเส้นหมี่ก็ได้นะคะ แต่ก็จะเป็นสูตรสไตล์คล้ายๆเวียดนามเลยนะคะ อันนี้เป็นงาขาวคั่วค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน การลวกเส้นหมี่แนะนำว่าอย่าลวกนานเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอามาคลุกแบบนี้เดี๋ยวมันจะเละได้นะ เอาแค่พอสุกก็พอค่ะ ตอนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วอีกเล็กน้อยเนาะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อยด้วยนะคะ เพื่อนเป็นอาหารว่างทานเล่นได้ดีเลยค่ะ